อัปเดต สอง คิวงานของน้องซันวงศธรในวันนี้ค่ะ งานแรกของน้องซันวงศธรนะคะ ก็จะเป็นงาน Leo Fan Meet ค่ะ เอฟ ซี ที่ซื้อบัตรแล้วนะคะ ก็ไปลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ ที่ อี เอส ซี Park Hotel รังสิตนะคะ ส่วนงานที่สองวันนี้ก็เป็นงานร้องเพลงค่ะ ต่อกันด้วยคลิปน่ารักของน้องซันวงศธรนะคะ
ฮอลแลนด์ นะขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เอ่อต้องบอกว่าเพลงนี้ใครที่เล่น TikTok มีใครเล่น TikTok ไหมเอ่ยตรงนี้ มีไหมฮะ ถ้าบอกไม่มีไม่จริงเพราะว่าบางคนก็เห็นแอปแอปแล้วเลย TikTok อะไรเงี้ยเห็นอยู่นะเออทีนี้ ฝากด้วยครับวันนี้เขาจะมาตั้งซุ้มแต่เต็มซะก่อน น้ำพริก น้ำพริกลงเรือเป็นน้ำพริกอะไรนะ น้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกตาแดงด้วย กินสิบวันถ่ายเลยทันทีครับผมนะครับ จริงๆแล้วเขาจะเอามาลงด้วย แต่พอดีว่าคุณแม่เขาบอกว่าเฮ้ยซุ้มเต็มบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตั้งหน้าเวทีน้องซันไม่เป็นไรฮะเวทีลิเก เพราะว่าคนแบบกินแล้วถ่ายเลยไงแนะนำหยอกเล่นหยอกเล่นแหละ
ต่อกันด้วยโพสต์ เฟซบุ๊ก จากซันวงศธร ขอบคุณกำลังใจในงานวันนี้นะครับ ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคกลาง ขอบคุณพี่จ๊อบทีมงานทุกท่านครับ ขอบคุณยุ้งข้าวครับ ขอบคุณแฟนคลับ อันเป็นที่รัก ครับ แฮชแท็กซันวงศธร ขอขอบคุณคลิปน่ารักน่ารักจาก เฟซบุ๊ก ซันวงศธร เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้องซันค่ะ ซันวงศธร ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ